กลัวไม่เห็นยังไงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ <laughs> ไม่เคยทันครู คุณมองก้อนดินอยู่ไหม
ใช่ ครูรู้ได้ไง ต้องมองไกลๆใช่เนาะ
คุณพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
ชิดขวา
เออแล้วถ้าคนอื่นจะแซงเราล่ะ
ไม่ได้เขาก็จะแซงไม่ได้
เออ เราไม่ให้แซงเนาะ <laughs> เราปิดไว้ตลอด
เราเติมคันเร่งนิดนึงได้ไหมคะครูเดี๋ยวมันไม่พ้นโค้ง
อ่าถูกต้องค่ะ ใช่
แต่ก็กลัวน้ำ
มองไกลๆจิ เราจะอยู่กลางโค้งอยู่ไม่ได้นักเรียนเราต้องเติมคันเร่งหน่อย เออ เราต้องไปอยู่กับดาวใจนักเรียนคนนั้นอีกคนหนึ่งอะ ดาวใจซ้อมอยู่ปีนึงตอนนี้ขับไปทำงานที่สาทรได้แล้วนะ
ซ้อมอยู่เป็นปีเลยเหรอคะ
ขับรถนะคะ มันต้องซ้อมเป็นปีอย่างนี้แหละ
ยากเนอะครู
ไม่เคยบอกนักเรียนว่าง่ายเลยค่ะ
แต่เห็นเขาก็ขับกันได้ทั้งบ้านทั้งเมือง ตอนแรกก็คิดว่ามันคงไม่ยากมากเพราะว่า
เคยไปดูวันแรกที่เขาฝึกไหมคะ
เพราะว่าคนไทยก็ดูมีรถเยอะ
อ่ามีรถเยอะแล้วมีกฎระเบียบไหม
ไม่มีค่ะ
เออมันน่ากลัวที่สุดนี่แหละก็คือไม่มีกฎไม่มีระเบียบนี่แหละ
ตรงไปนะคะ
อ่าถูกต้องค่ะ แล้วเราชิดทางไหนมากไปไหม
ซ้ายค่ะ
แล้วระหว่างที่เราชิดซ้ายแล้วเรารู้กำลังเฮะออกไปมีรถกำลังจะแซงเราพอดีละ
ไม่มีแต่มีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาหนึ่งคันแต่เพิ่งเห็นตอนที่ครูบอกอะค่ะ
อืม บอกละเอียดทุกอย่าง มันรับสารภาพเราลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะไม่ต้องจำคุกตลอดชีวิต นะคะมองไกลตอนนี้มีทางเนี้ย เอออันนี้ถูกต้องที่สลับเท้าไปที่คันเร่งนะคะแต่แค่ยังไม่กล้าเติมเท่านั้นเอง เห็นไหมมอไซค์เขายอมหน้าดำเขาไม่กล้าแซงเรา <laughs> เราขับตรงๆสิเขาแซงไม่ถูก
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> เติมคันเร่งด้วยจับพวงมาลัยถูกตำแหน่งไหม เออ ชิดทางไหนมากไปไหมคะ
เข้าซ้ายอีกแล้วอะ
เออเราอย่าหงุดหงิดตัวเองสิ เชื่อไหมว่าเดี๋ยวเราไปขับเส้นพุทธมณฑลเราจะไม่กล้าเข้าซ้ายเลย
เพราะว่าข้างซ้ายมีรถ
ถูกต้อง
ครูไปไหนต่อคะ
เราตรงไปเลยค่ะ แต่ผ่านทางร่วมทางแยกนี้ได้ระวังไหมคะ
ระวังค่ะ
อ๋อพึ่งระวังไหม แล้วเรา
ดูอยู่ดูดูอยู่
อ๋อคือแยกนู้นน่ะนะขวามือนะ
แยกนี้แยกข้างล่างเนี้ย
<laughs> เราซอยขวามือเหล็กเดียวอ่ะเราเติมคันเร่งไปเบาๆค่ะดูข้างหลังมีคนตามมาไหมในกระจก
มีค่ะ มอไซค์รถเก๋ง
เออแล้วทางซ้ายมีใครจะออกมาไหมดูด้วยนะถ้าเราพุ่งไปต้องยกคันเร่งค่ะผ่านไปช้าๆแล้วฝั่งนู้นเขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มี เขาไม่เปิดไฟเลี้ยว
แสดงว่า
ไม่เลี้ยวแล้ว
ฮะ
เขาเพิ่งเปิดครู
เก๋
เขาเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ยอะ
เมื่อตรงแยกนู้นถูกไหมแล้วตรงนี้ก็ต้องระวังเพราะมันเลี้ยวได้ด้วยอืม
เออ
แล้วระวังซอยซ้ายมือนะคะมีรถออกมาได้เหมือนที่เราออกมาตอนแรก
ซอยไก่เนี่ยเหรอคะ
ใช่แต่เราตรงไปนะไปที่หอนาฬิกาเหมือนเดิมนะคะ
หอนาฬิกาแล้วไปทางไหนคะซ้ายขวาเหรอ
เราจะ เราจะออกเราจะออกทางออกที่สามกันนะคะงงไหม
วนวนวงเวียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวนเป็นวงกลมเลยแล้วไปออกทางขวามือตรงนู้นนะคะเออแล้วก็รอที่เบรกไว้นะคะอ่าแล้วก็ค่อยๆวนนะแต่เบรกช่วยด้วยนะคะถ้ามันไม่ทันไปทางนู้นทางนู้น
ทางนู้นสีเขียวเหรอคะ
ใช่อ่าแล้วเดี๋ยวเราออกช่องนี้กันนะคะ
ต้นไม้เนี่ยเหรอ
อ่านี่แหละอ่าแล้วมองไกลๆค่ะแล้วดึงรถเข้าเลนตัวเองก็ได้นะอ่าแล้วก็ขับไปตามทางเลยค่ะเอออย่าไปมองมอไซค์นะแล้วก็มองตรงมองซ้ายยาวๆเลยค่ะอ่าเดี๋ยวตรงนั้นที่รถสีขาวเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางนู้นกันนะมันจะเป็นสามแยกนะคะ
อ๋อเลี้ยวเลี้ยวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนเลี้ยวรอในเลนตัวเองก่อนนะอย่าเพิ่งล้นเส้นไปนะคะเนี่ยต้องไปรอตรงนู้นนะคะจุดที่เราจะสามารถหมุนแล้วก็เข้าเลนตัวเองได้
โอเคกำลังมาเดี๋ยวนะคะรอตรงนี้ก่อน
อ่าโอเคมองตรงไว้มองตรงไว้อ่าแล้วในกระจกขวามีใครจะแซงเราไหมห้ามนิ่งนะคะต้องไปแล้วนะคะ
ไม่มีข้างหลังไม่มี
ต้องไปแล้วนะคะเออเปิดไฟเลี้ยวซ้ำด้วยเติมคันเร่งด้วยนะคะอ่าแล้วมองทางนู้นมองทางนู้นอืมแล้วก็อย่าเลยไปด้านขวานะอันนี้ไม่มีเส้นแบ่งเลนก็ขับอยู่ตามบล็อกซีเมนต์ของเราเนี่ยค่ะอ่าข้างหน้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันตามถนนดำๆซ้ายมือเนี่ยค่ะเออถนนเส้นนี้สวนเลนกันได้แต่นี่คือเลนเราเลนเดียวกว้างๆเนี่ยค่ะ
ดำไหนคะครู
เนี่ยค่ะซ้ายมือตรงนี้
เลี้ยวซ้ายเหรอ
อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วซ้ายมีใครจะสวนเลนกับเราไหม
ไม่มีค่ะ
เออเนี่ยถ้ารถมันนิ่งไปปล่อยเบรกขึ้นมาช่วยนะคะห้ามให้รถนิ่งนะเหมือนที่เราฝึกกันมาเลยแล้วมองไกลๆสมมติเรามีเวทีสีเขียวน่าจะอยู่ตรงไหนถ้ามองไกลไปด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะให้คิดถึงเวทีไว้ตลอดเลยเออแล้วก็เร่งเบาๆค่ะแล้วขับกึ่งกลางบล็อกนี้ให้ได้นะอืมแล้วพระรามสองจะเลี้ยวอย่างเงี้ยล่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าพระรามสองแล้วเราเลี้ยวแบบนี้ค่ะ
โดน
ตอบตอบไปรู้ความจริงแล้วโดนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีสองเลนข้างหน้าตรงพื้นนะให้เราขับเลนซ้ายไว้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้มัน
มีเส้นแบ่งเลนเนี่ย
มีมี
อ่าเราขับเลนซ้ายไว้นะคะ
เราคล่อมเลนอยู่ค่ะตอนนี้
อ่าแล้วเราดึงซ้ายมาได้มองมอไซค์ไหม
เสร็จแล้ว ไม่ได้มอง
โอเคแล้วก็โค้งไปตามทางค่ะมองไกลๆที่รถบรรทุกคันนู้นเลยค่ะเอออยู่เลนซ้ายไว้ก่อนนะคะ
แล้วเราก็คล่อมเลนเขา
อ่าถูกต้องค่ะแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตามป้ายสี่แยกตรงนี้นะเห็นไหมป้ายสี่แยก
เห็นค่ะ
อ่าต้องเลยรถบรรทุกไปก่อนถ้าเราจะแซงรถบรรทุกต้องล้ำไหมอ่าถูกต้องดูขวามีใครตามมาไหม
อย่างนี้เราก็ต้องแฉลบ ตอนนี้ไม่มี
อ่าแล้วเบี่ยงไปต้องมีไฟเลี้ยวบอกใครไหมคะ
ต้อง
นี่เบี่ยงขวาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายถูกไหมคะ
เอ้ยเดี๋ยวนะครูให้ไปทางไหนนะคะ
ตรงเบี่ยงขวาเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนแต่จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าถึงจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ
อ๋อ อ่ะ
อ่าชะลอไว้นะคะแล้วนี่เข้าซ้ายเร็วเกินไปไหม
เร็ว
เออแล้วได้มองซ้ายยังที่นำรถเข้ามา นักเรียน
โอเคไปไปต่อนะคะ
อ่าใช่ค่ะอ่าถูกต้องซ้ายนี้ก่อนเลี้ยวดูรถทางขวาด้วยนะ
ซ้ายนี้เหรอ
แล้วอย่าเหยียบเศษไม้ตรงนี้นะ เพราะเราไม่รู้มีตะปูหรือเปล่า เนี่ยเราไปหยุดดูรถขวาซ้ายก่อนนะคะ เพราะตรงนี้มันแคบมาก อ่าอันเนี้ยหยุดดูรถได้เลยตามป้ายตรงนี้ค่ะ อ่ะขวามีใครมาไหม
ขวาไม่มีค่ะข้างหน้าไม่มี
อ่าค่อยๆปล่อยเบรกค่ะเออ งัดอยู่แต่ไฟเลี้ยวอยู่นั่นแหละแล้วมองซ้ายไกลๆนะ อ่ะแล้วปล่อยเบรกให้หมดค่ะเหมือนที่เราฝึกเลี้ยวมา เออ อย่าเร่งจนกว่าจะคืนล้อตรงนะคะ คือล้อทันนะ อ่า แล้วเติมคันเร่งเบาๆค่ะ เห็นไหมถ้าเราคืนไม่ทันแล้วเราไปเร่งด้วยอ่ะเละถ้าถนนแคบอย่างเงี้ยค่ะ อืมคันนี้ก็ขับไปตามทางเลย ในกระจกขวามีใครจะตามเรามาไหม
มีรถบรรทุก
โอเค เขาตามเรามาไหม
แต่เขาไม่ตาม
โอเค เขาไม่ตามด้วย แต่โชคดีนะบ้านเราอยู่ใกล้ศาลายา ถ้าบ้านเราอยู่แบบในเมืองกว่านี้ วันที่สองเราก็ต้องไปหาถนนโล่งๆฝึกกันอีก
นี่ก็เพิ่มคันเร่งได้อีกใช่ไหมครู
อ่าถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่ฝึกด้วยตัวเองค่ะ ตื่นเช้าให้ได้ อย่าไปจ้องหน้าเขานะคะ ให้มองแค่เลนของเรานะคะ
ค่ะ
เราชิดทางไหนมากไปไหม
ชิดซ้ายค่ะ
เออ สะพานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทางขึ้นมันเหมือนจะเป็นขั้นบันไดเลย ให้เราชะลอขึ้นไปนะ
ค่ะ
แต่ห้ามเบรกจนนิ่งนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะชะลอแล้วก็ดูกระจกขวาใครตามมาไหมคะ
กระบะเร็วด้วย
อืมแต่เราต้องชะลอเบาๆค่ะ แต่ห้ามเบรกจนนิ่งนะ แล้วมองไปบนสะพานนะคะ
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเนาะครู
อ่า อันนี้ต้องปล่อยเบรก อ่า ตอนนี้ปล่อยเบรกก่อน พอล้อหน้าขึ้นนะคะ ต้องใช้คันเร่งแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันขึ้นไม่ไหวอ่า
โอเคขึ้นแล้ว
เติมคันเร่งด้วยนะคะ กดคันเร่งนะคะ เออ อีกนะคะ นั่นแหละ แล้วมองไกลๆค่ะ เราชิดทางไหนมากไปไหม
ซ้ายซ้าย
เออ แล้วเดี๋ยวให้รู้สึกว่าล้อหน้ามันเริ่มลงก่อนนะ แล้วกลับมาที่เบรกนะคะ อ่ะ กลับมาที่เบรกเลยค่ะ แต่เบรกครึ่งนึง
กดไหม
อ่ะ กดด้วย กด กด กดอีก กดอีก กดอีกกดอีก
กดอีกกดอีก
เออ อ่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยเบรกค่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ถ้าเราลงมาแรงเหมือนเมื่อกี้ รอยครูดนั้นก็จะเป็นของเราด้วย
อ๋อ
อ่า เราเติมคันเร่งเบาๆค่ะ
ถ้าคนไม่รู้ทางอ่ะครู
จบ เห็นไหม รอยครูดก็เลยเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆ อันตรายมาก
ทำไมเขาสร้างถนนแบบนี้เนาะ
แล้วนี่เราซิ่งแก้เขินแล้วค่ะ ถ้าเขาจะแซงเราต้องยกคันเร่งไหม
อ๋อขอโทษค่ะพี่
แล้วเอียงไปหาพี่ทำไมคะ นี่ขอโทษพี่แล้วนะ มันสร้างศัตรูมาถัวมันแล้วตอนนี้ เออ แล้วก็มองตามทางไว้ค่ะ กระบะคันนั้นล้ำเลนเราไหม
ล้ำค่ะ
อ่า ถ้าเราต้องล้ำกระจกขวามีใครตามมาไหม
ตอนนี้ไม่มี
อ่า แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเบี่ยงหลบค่ะ อันนี้เบี่ยงหานะคะ ไม่ใช่เบี่ยงหลบ เออ แล้วมองไกลๆค่ะ ค่อยๆไป เราชิดทางไหนมากไปไหม มองไกลไปข้างหน้า เออ แล้วกลับเข้าซ้ายเราต้องทำไงบ้างคะ
เปิดซ้ายค่ะ
แล้วมองไหม
ไม่ได้มอง
อืมไรเดอร์ไม่รอดนะ ไฟเลี้ยวเราต้องปิดไหมเออนี่แหละแล้วมองทางเหมือนเดิมนะคะ นี่ไหมอย่าไปเปิดเพลงในรถเราจะได้ยินเสียงบรรยากาศภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ ตกลงรถเรามีพลังงานบางอย่างไหมที่มันเตือนติ๊ดตัดติ๊ดตัดแล้วคุณมองหน้าปัดคุณมองข้างหน้าบ้างไหม คุณจ้องหน้าปัดล่องลอยมากนะคะนักเรียนเมื่อกี้ ไม่ได้นะคะ สะพานนั้นว่าน่ากลัวแล้วเดี๋ยวมีสะพานน่ากลัวกว่านั้นอีกค่ะ คือเราต้องเลี้ยวขึ้นแล้วกดคันเร่งด้วย
น่ากลัวมาก
อืม อันนั้นน้องๆขึ้นห้างแล้วนะคะ เขาแซงได้ปล่อยคันเร่งให้เขาไหมคะ ห้ามเบรกนะคะแค่ยกคันเร่งก็พอนะคะเพราะบางทีเราเบรกไปเลยคันหลังตามมาเขาก็ไม่เข้าใจ
โอเคข้างหลังเขาจะแซง
อ่าแต่เราห้ามเบรกนะคะแค่ปล่อยคันเร่งก็พอค่ะเออ
ค่ะ
อ่านั่นแหละ เห็นไหมถนนแต่ละที่อะค่ะแค่เปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยอะเขาก็ขับไม่เหมือนกันแล้ว นะมองท้ายกระบะคันนู้นไว้นะเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ เออแล้วตรงนี้เราเห็นทางเยอะๆไหมคะที่เราซิ่งอยู่
เราเห็นทางไม่เยอะค่ะ
อ่าแล้วการชะลอความเร็วเราต้องปล่อยคันเร่งก่อนนะอย่าเพิ่งเบรกกระทันหันไม่งั้นมันนิ่งไปเลยนะคะ
ค่ะ
เห็นป้ายสามแยกสีเหลืองไหม นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าขึ้นสะพานกันนะคะก็เปิดไฟเลี้ยวไว้ได้เลย
เห็นค่ะ
อ่าถ้ายังไม่ถึงทางก็เติมคันเร่งไปก่อนน้อยๆมันจะเป็นสะพานให้เราเห็นนะคะ
ซ้ายไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะข้างหน้าที่มีเสาไฟเอียงๆนั่นนะคะ เออนี่แหละซ้ายตรงนี้แหละค่ะ
แล้ว
อ่า
เท้าอยู่ที่คันเอ้ยเบรก
อยู่ที่เบรกอยู่ที่เบรกค่ะแต่เบรกไว้ด้วยค่ะแต่เบรกไว้ด้วย อ่ะแล้วปล่อยเบรกแล้วหมุนเลี้ยวค่ะปล่อยเบรกให้หมดนะ หมุนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
อ่ะแล้วก็เติมคันเร่งเติมคันเร่งหน่อยเดี๋ยวรถลงมา
แล้วถ้ามันมีคนมา
อ่ะค่อยๆเติมคันเร่งค่อยๆเติมคันเร่งเออเติมเบาๆนะ นี่ขึ้นห้างไง ที่อยากขึ้นกันอ่ะอยากขึ้นคอนโดอ่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วกลับมาที่เบรกค่ะ
โอ้โหกดไหมครูกดกดกดเบรกกดเบรกกดเบรก
มอไซค์พุ่ง แต่เออกดกดกด
โอ้ขึ้นห้างน่ากลัวมากเลยจริง
อ่าแล้วก็ ใช่นี่แหละขึ้นห้างขึ้นคอนโดแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าคอนโดเราสวนเลนกันได้อีกเนี่ยเราไปบังเพื่อนนี่คือจบเลยอืมมอไซค์พ่วงข้างข้างหลังไม่กล้าตามเรามาแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้กะจะแซงซะหน่อยว่าไม่ไปดีฝ่า ป้ายด้านซ้ายเขาบอกว่าต้องไปทางด้านไหนคะ
ๆไปขวาเอ้ยไปซ้ายค่ะ
อ่าแต่จริงๆข้างหน้าเป็นสามแยกค่ะป้ายนี้ผิดเดี๋ยวเราตรงไปค่ะ
ตรงไปนะคะ
เออเป็นไงป้ายก็เชื่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เราเร่งแก้เขินคุณป้าเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เห็นมันตรง
อ๋อ อ๋อทุกทีตรงก็ไม่ได้เร่งนะ
มันโล่งด้วยมั้งครู
อ๋อ โอเคค่ะ เพราะมันผ่านเรื่องยากมาแล้วเมื่อกี้อ่ะอันนี้มันก็เลยรู้สึกเบา เนี่ยพอใกล้ถึงแยกก็รู้ว่าทางซ้ายมีใครพุ่งมาไหมฝั่งตรงข้ามเขาจะเลี้ยวตัดหน้าหรือเปล่าแต่เราก็นิ่งกริบไม่ได้นะคะก่อนเราจะชะลออย่างเงี้ยดูกระจกขวามีใครจี้มาไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วข้างหน้ามีฝั่งตรงข้ามสวนเลนมาไหม
ไม่มีแยกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีไหมสวนเลน
มีมีมีเห็น
แล้วเขาเลี้ยวไหม แล้วเรานิ่งได้ไหมคะ
เขา ไม่ได้ค่ะ
แล้วเราชิดทางไหนมากไปไหม
เราชิดซ้ายอยู่
เออแล้วมีใครมาอีกไหม
แล้วเราไปแล้วครูจะให้เป็น
เราตรงไปค่ะเราตรงไป
อ๋อให้ให้ตรงไปทางนี้ไม่มี
อ่าใช่ใช่ เออ
อะไรเนี่ยรถบรรทุกควรหลีกเลี่ยงงั้นตรงไปเลยนะครู
อย่าไปมอง ถนนชำรุดเออแค่รถบรรทุกนะคะไม่เกี่ยวกับเรา ข้างหน้าเป็นทางตรงไหมคะ
ไม่ตรงค่ะเดี๋ยวขวา
อืม ป้ายสีเหลืองด้านซ้ายบอกเป็นทางไงคะ
ซ้ายขวา
เออ ก็คือ เห็นไหมป้ายบอกซ้ายขวาแต่จริงๆอ่ะขวาและซ้ายค่ะ
เอ้า
ถนนจริงอ่ะอ้าว แล้วมีใครกำลังจะสวนเลนกับเราไหมในอนาคต
มี
อืม ก็ระวังนะคะ อย่าไปกินเลนเขา แล้วคิดว่าเขากินเลนเราไหม
เขา
ชะลอไว้ด้วยนะคะ
เขาน่าจะกิน
เออแต่ห้ามนิ่งนะ
เพราะเขามาเร็ว
ต้องปล่อยล้อให้มันไหลนิดนึงด้วยนะคะ เขากินไหม
เขาไม่กิน
แต่ถ้าอย่างนี้กระแทกกันไหม
กระแทก
ถูกต้อง เนี่ยมองตรงมองขวาไกลๆนะคะ เนี่ยเราต้องเลี้ยวแบบนี้ให้เก่งก่อน ถึงจะไปขับถนนหลักกับคนอื่นเขาได้ เพราะถ้าถนนรถน้อยเรายังไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม ถนนรถเยอะก็เราก็สู้เขาไม่ได้ ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมมองไกลไปข้างหน้า
ขวา
เออ เราคล่อมเลนมาแล้วค่ะ อ่า ซ้ายมีใครจะสวนเลนกับเราไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า ตรงนี้ขึ้นเนินต้องใช้คันเร่งช่วยเบาๆค่ะ แค่ปล่อยเบรกรถไม่ไป แล้วก็ดึงพวงมาลัยเก็บหน้ารถเข้ามาด้วยนะ อ่า แล้วก็มองยาวๆค่ะ ถ้าไม่ไปก็เร่งแค่เบาๆ เอาแค่พอไปได้
โอเค
อ่า แล้วคือล้อด้วยค่ะ โอเค
เพื่อนมาแล้ว
<laughs> อย่าไปมองเพื่อนสิ มองเลนตัวเอง อ่า แล้วข้างหน้าเลี้ยวทางไหนต่อคะ
ขวา
เออ แล้วดูเห็นไหมว่ามีใครจะสวนเลนกับเราไหม
มองไม่ค่อยเห็นแต่ไม่เห็นไม่มีนะ
มองข้างหน้าด้วยค่ะมองข้างหน้าด้วย ชิดทางไหนมากไปไหม
ซ้ายอีกแล้ว
เออ เพราะเรามองขวานานไปนะคะ
ครูเลี้ยวแบบนี้ต้องไฟเลี้ยวป่ะ
ไม่ต้องอะค่ะ รอที่เบรกไว้นะคะ อ่า แล้วมองขวาไปไกลๆ มีใครจะสวนเลนกับเราไหม
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
มองหารถสวนให้เจอค่ะ มีไหม
ไม่มี
แล้วเรากินเลนเขาไหม
กิน
เออ เห็นไหมทางตรงไม่ยากค่ะ แต่พอคุณใช้พวงมาลัยอ่ะ เนี่ยโคตรยาก อืม ข้างหน้าเป็นทางตรงไหม
ไม่ตรงค่ะ
อืม เห็นไหมทางตรงมันยังพอกล้อมแกล้มไปได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะต้องสลับเท้าด้วยแล้วหมุนพวงมาลัยด้วยค่ะ ไอ้นั่นน่ะงานช้างเลย เพราะฉะนั้นที่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนั่นแหละค่ะ เหมือนขับขึ้นห้างขึ้นคอนโดเลย
ไม่มีคนสวนนะ
อ่า ถูกต้องไม่มี
ไม่มีคน
เห็นไหมถ้าโค้งเปิดมันจะดูง่ายค่ะ ไม่มีต้นไม้บังอ่ะ อืม ตรงไหนไม่มั่นใจห้ามรอที่คันเร่งเด็ดขาดนะคะ
กินเลน
พวงมาลัยลื่นด้วยประเด็น กินเยอะไหม
เยอะเลย
เออ แล้วซ้ายมีใครจะสวนเลนไหม
ยังไม่มี
อ่า แล้วมองยาวๆนะคะ พวงมาลัยค่อยๆเติมค่ะ เออ ใช้แล้วพักไว้ก่อน ถ้ามันโค้งได้รอคืนอย่างเดียวเลยค่ะ
คือเร็วอีก
ถูกต้อง คุณไม่ได้คืน เมื่อกี้คุณโยนพวงมาลัย อ่ะ แล้วเติมคันเร่งเบาๆค่ะ นี่แหละเพราะฉะนั้นใครบอกว่าโอ๊ยขับรถมันง่ายไม่ง่ายค่ะคุณนัทไม่เคยบอกนักเรียนเลยว่าง่าย ในคลิปคุณนัทเคยบอกไหมขับรถเป็นเรื่องง่ายๆ ใช่ เอ่อคุณจะชิดไปหาเศษปูนแล้วนะคะเมื่อกี้นักเรียน ดูตามแนวเสาไฟไปไกลๆแล้วน่าจะเป็นทางตรงเยอะๆไหม
มันก็ตรงแบบมนๆนิดนึงอะค่ะ
อ่าแต่มันโหดเท่ากับการหมุนเลยไหม
ไม่เท่า
เออเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราขับได้ตลอดเลยค่ะมือใหม่ก็เอาตัวรอดได้ เห็นไหมลองดูสิอนาคตเราขับเก่งขึ้นทางตรงยาวถนนเรียบ แอร์เย็นๆเปิดเพลงเบาๆกินมาอิ่มๆเป็นไง
หลับ
หลังจากนั้นที่ออกนอกเลนไม่ใช่เพราะอะไรนะหลับในไม่ใช่ขับไม่เก่งนะ เนี่ยคุณก็อยู่ในเลนได้นี่ คุณซ้อมหลับในอยู่ใช่ไหม
สบายใจมั้งกูตอนนี้ <laughs> มันตรงอยู่เดี๋ยวนะ
พอทางตรงแล้วเนี่ยคุณ คุณอย่าไปแกล้งน้องนะเพราะน้องมาช้าอย่างนั้นก็แสดงว่าอาจจะเป็นมือใหม่นั่นเขาจอดหรือเขาขับมาหาเราช้าๆค่ะ
เขา เขาจอดนะ
อืมเหมือนรถแห่นั่นอีกไหม
เอ๊ะ
ถ้าจอดนี่เขาจอดกลางถนนอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แต่เขาไม่ แต่เขาไม่เคลื่อนเลยมะ
อ๋อแล้วเราชะลอดูเขาขนาดเนี้ยถ้ามีรถจี้ข้างหลังมาล่ะคะ
ก็โดนอีกอะ
แล้วถ้าเกิดรถฝั่งตรงข้ามมาแล้วแซงเขาอย่างเงี้ยเราต้องหาวิธีการแก้ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ อืม นี่ชะลอดูเขาเสร็จยังคะ สบายใจนะ เดี๋ยวโซนหมู่บ้านนั้นนะคะเข้าไปปุ๊บพอจะไปโซนซ้ายมือตรงนู้นน่ะส่วนมากคุณก็จะสลับขับกับนักเรียนแถวนั้นแหละเพราะเดี๋ยวมันจะเจอถนนหลักที่มันโหดร้ายแล้วนะคะ
แล้วเขาได้เขาขับรถต่อไหมคะ
หลังจากนั้นก็ขับได้เพราะฝึกตามทักษะอย่างเงี้ยอืม แล้วเฮซ้ายเข้ามาได้ดูมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่ได้ดูอีกแล้วอะครู ดูไปถึงแค่ขอบกระจกเนี้ยแต่ไม่ได้ดูกระจกนี้
อ่าไม่ต้องชี้จับพวงมาลัยไว้ก่อนเนี่ยแล้วป้ายแดง
น่าเก่งนะเขาต้องเข้าไปอีกอะ
อืมแล้วเราเข้าไปหาเขาทำไมคะถ้ามองไกลไปข้างหน้าตอนนี้ แล้วออกขวามาได้มองกระจกขวาไหมคะ
ไม่ได้มองค่ะ
แล้วได้เปิดไฟเลี้ยวบอกเขาไหมแล้วข้างหน้าล่ะ
โอ้โหย
แต่เบรก <laughs> ไปเร่งหาเขานี่ถูกไหม เออแล้วเบรกใส่คันหลังแรงขนาดนี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูกใครหลังไปละ
เออเขาควรจะไปอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเออ
แล้วไปไหนต่อคะครู
เดี๋ยวเราโค้งซ้ายนะคะ เดี๋ยวพอโค้งซ้ายที่คุณนัทจะให้จอดมันจะเป็นหน้าบ้านคนอย่างเงี้ยเราห้ามแถเข้าในบ้านเขานะ อืมมันจะมีพื้นที่กว้างๆให้เราจอดอยู่แล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆเลี้ยวระวังบ้านแถวเนี้ยเด็กๆเขาวิ่งออกมาด้วยนะคะแต่เราจะนิ่งแบบนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าท้ายเรารับโค้งแล้วอะค่ะคันอื่นซิ่งมาเขาไม่รู้ว่าเราชะลออยู่เพราะฉะนั้นตาก็ต้องไว อ่าอย่าสาวพวงมาลัยเยอะนะคะมองไกลไปข้างหน้าก่อนค่ะเราล้ำเลนไหม
ล้ำเลนซ้าย
เออนี่เห็นไหมเขามีของขวางอยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็อย่าล้ำขวานะ อ่า มองทางนู้น เออ เดี๋ยวเลยกระบะข้างหลังอะค่ะ ถ้ามีด้านซ้ายเข้าไปจอดได้ เราค่อยเข้าไปจอดตรงนั้นกันนะคะ
ท้ายกระบะสีขาวเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เลยคันที่เปิดไฟเลี้ยวอยู่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าไปชิดซ้ายเยอะนะ เราต้องชิดขวาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเบียดเขาค่ะ
ค่ะ
อืม เรามองตรงๆไว้นะคะ เราชิดทางไหนมากไปไหม
ขวา
ชิดซ้ายนี่ปลายกระจกนี่
อ้าวเหรอ
อ่า แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราจะจอดข้างหน้ากันนะคะ เนี่ยจอดระหว่างเสาไฟที่มันโล่งๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเอารถทั้งคันนะเข้าไปอยู่ในเส้นขาวให้ได้ค่ะ แล้วได้มองมอเตอร์ไซค์ในกระจกไหม
ยัง
แล้วแตะเบรกเยอะๆนะคะ อ่า คราวนี้กดกล้องช่วยด้วยค่ะ ว่าด้านขวาเราเข้ามาในเส้นหรือยัง กดทันไหม
ไม่ทัน
อ่า แล้วมองข้างหน้าค่ะ ดึงหน้ารถเราให้ตรงด้วย เออ แล้ว อ่า ตอนนี้เป็นไง
เอียงอยู่
จัดหน้ารถให้ตรงด้วยค่ะ ให้ข้างๆนี่ขนานกับเส้นเลยค่ะ จอดเราต้องจอดให้สวยงาม
งั้น ออกก่อน
อือหือ เออ แต่นี่จะหมุนพวงมาลัยเพิ่มมานักเรียน อ่า โอเค แล้วก็เอาล้อกลับมาตรงค่ะ ตรงนี้
ตรงแล้ว
อ่า ถ้าตรงก็คือเห็นเราบอกว่าดูล้อตรงนั้นมีล้อให้ดูอีกไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ก็ดูเส้นสีเหลืองเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันตรง ถ้ามันไม่ตรงลองเอียงขวาหน่อย ลองเอียงพวงมาลัยไปขวาหน่อย เห็นไหม มันจะแยกจากเส้นเขียว เออ แต่ถ้าอยู่ในแนวเดียวกับเส้นเขียวก็คือมันตรงแล้ว ถ้าเราจะจอดรถเราทำอะไรก่อนคะ
ถ้าจะจอดรถก็คือ ขึ้นเอาเบรกมือขึ้นก่อนแล้วก็
อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวมาฟัง
แต่ทำไมพวงมาลัยเอียงล่ะครู
เหมือนทุกคนเลย ดัดได้ค่ะ ค่อยๆขยับมันมาให้มันตรง
หรือว่าตะกี้มันคืนไม่หมด
อ่า เราเอียงไว้หน่อยหนึ่งด้วย อืม แต่การจอดรถล้อต้องตรงนะไม่